สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Petanque Sports ค่ะ ยังอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ สนามเปตองมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2563 นะคะ สำหรับคู่นี้ตัดเข้า 4 ทีมค่ะ ดิวิชั่น 1 ตัดเข้า 4 ทีมนะคะ พบกันระหว่างช่างนิรันดร์ค่ะ พบกับ PK8 นะคะ ทีมช่างนิรันดร์นะคะ คอนโดค่ะ คู่กับก๊อตภูเก็ตค่ะ ก๊อตภูเก็ตเสื้อขาวกำลังโยนนะคะ สำหรับทีม PK8 ค่ะ เกมค่ะ ครูเกมค่ะ ครูเกมนครศรีธรรมราชนะคะ คู่กับครูยุทธค่ะ ครูยุทธชุมพรค่ะ ครูเกมกำลังตีค่ะ ตั้งเลยค่ะ ตัดเข้า 4 ตัดบนนะคะ กดภูเก็ตวางขึ้นมา ยังไม่เปลี่ยนค่ะ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวแรกของเกมนี้นะคะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณตีสาม กว่าๆแล้วค่ะท่านผู้ชม คอนโดนะคะ หลุดขึ้นไปค่ะ <laughs> วาง เหล็กแรก ตอนนี้ ได้แต้ม PK8 อยู่นะคะ ค่ะขอขอบคุณนะคะ ผู้จัดการแข่งขันนะคะ คอนโดจะวางเหล็กที่2นะคะ ตอนนี้เสียอยู่1แต้มค่ะ จึ๊บ ยังไม่เปลี่ยนค่ะ มี FC น้องๆนะคะ หัวสนามค่ะ ดึกแล้วยังไม่ยอมนอนเลยค่ะ เหล็กที่3ค่ะ คอนโด เปลี่ยนค่ะ นี่ค่ะ เสื้อเขียวๆข้างบนนะคะ น้องม้าค่ะ น้องชายคอนโดค่ะ เกาะติดขอบสนาม ตอนนี้วางเปลี่ยนนะคะ คอนโด เหล็กสุดท้าย ครูเกมนครศรีธรรมราชค่ะ ตีเพื่อเปลี่ยนกันค่ะ โดนสะกิดสะกิด ตอนนี้เหล็กหมดแล้วนะคะ เหลือที่ครูยุทธ3เหล็กค่ะ ตอนนี้เสีย1แต้มอยู่ ตีเพื่อเปลี่ยนก่อนนะคะ โดน แต่ว่าไม่ไปค่ะ ไปนิดเดียวยังได้ลูกของ ช่างนิรันดร์อยู่ ตีใหม่นะคะ ตีเหล็กที่สอง ตีเพื่อเปลี่ยนก่อน แก่นกระโดดมาข้างซ้ายค่ะ โดนแก่น ถอยหลังออก ไม่ทราบว่า ได้ใครนะคะ น่าจะได้ช่างนิรันดร์นะคะ ครูยุทธนะคะ PK8 วางค่ะ โอเค ได้ค่ะ 1 แต้มค่ะ นำขึ้นมาก่อนนะคะ 1-0 ค่ะ สวยค่ะ ลูกแรก ครูยุทธชุมพร บรรยากาศตี 3 ตี 4 เงียบค่ะท่านผู้ชม เหลือนักกีฬาอยู่ก็เฉพาะที่ จะต้องแข่งนะคะ เหลือดิวิชั่น 1 ดิวิชั่น 2 ยังอยู่ค่ะ คอนโดเข้าวงลูกนี้วาง มาสวยคอนโดจะตีก่อนนะคะ ตั้งไว้เลยค่ะ ลูกแรกของเที่ยวนี้ วางใหม่ค่ะ มือวาง PK8 ครูยุทธนะคะ สวยอีกแล้วค่ะ วางเข้าแก่นเลยค่ะ คอนโดยิ้มเลย โอ้โห วางดีจัง จะตีเหล็กที่2ค่ะ คอนโด ตั้งไว้ค่ะ ตั้งไว้2เหล็กแล้วตอนนี้ ช่างนิรันดร์ วางใหม่ค่ะ PK8 ครูยุทธนะคะ ขึ้นมา พ้นนิดนึงค่ะ ตีเหล็กล่างนะคะตอนนี้ ตีเพื่อเปลี่ยนค่ะ สวยค่ะ ไม่แน่ใจว่า ตั้งด้วยไหม ช่างนิรันดร์อ่านวางก่อนนะคะ ก็อตภูเก็ตค่ะ วางกันดีๆเข้าแก่นเลยค่ะน้องก๊อต ครูเกมนะคะครูเกมนครศรีธรรมราช มือตีค่ะ PK8 หาโดนค่ะ ลูกนี้ คอนโดอ่านตีนะคะ มีเงาเล็กน้อยค่ะ จากสนามข้างๆ จึ๊บ โดนตั้งไว้เลยค่ะ ตอนนี้ทำให้ PK8 นะคะมือตี ที่เหลืออยู่1เหล็กนะคะครูเกมต้องวางคุมค่ะ วางเปลี่ยนค่ะ ก๊อตภูเก็ตนะคะ ตีค่ะ มือวางของช่างนิรันดร์ โดนค่ะ โดนแต่ลูก ไปพิง วางรับ2ค่ะได้ค่ะ2แต้มค่ะ ตอนนี้ช่างนิรันดร์ก็ ขึ้นมานำค่ะ2-1ค่ะ ขึ้น ลูกแรกมาแล้ว บรรยากาศก็จะ มืดๆหน่อยค่ะท่านผู้ชม สวยค่ะครูเกมตีตั้งเลยค่ะ
เปตองสปอร์ต เป็นภาษาอังกฤษนะ
ไฟเป็นไฟนีออนนะคะก็บางทีแสงก็จะ
เปตองสปอร์ต
สะท้อนทำให้แบบ มัวมัวบ้างค่ะท่านผู้ชม
ไม่เป็นไร
เป็นธรรมดาค่ะ รอบดึกๆก็ประมาณนี้ค่ะ คอนโด ตีนะคะ เหล็กแรกของเที่ยวนี้ มีข้างหลังบอกว่ามีลูกฟุกค่ะ ตกหน้า สไลด์ไปตั้งค่ะ ลูกของคอนโด ครูเกมจะตีก่อนนะคะ ตีเหล็กที่2ของเที่ยวนี้ค่ะครูเกม จึ๊บ เฉียวไปนิดนึงอ่ะ ออกลายขวา
อยู่แล้ว แปด
อ่านตีใหม่ค่ะ
เดี๋ยวป้าเอานั่นให้ เดี๋ยวแป๊บ
จึ๊บ โดนแต่สะกิดนิดเดียว ยังไม่เปลี่ยนค่ะ
ครั้งที่สอง
ตอนนี้มือตี PK8 เล่นมาแล้ว3เหล็ก เหลือที่มือวางนะคะ
เออ
ครูยุทธค่ะ เหลือ3เหล็กในมือ วางขึ้นมา โอ้ ยังไม่เปลี่ยนค่ะ ลูกได้แต้มก็คือลูกของคอนโดที่ตั้งเอาไว้ ตั้งอยู่เหนือแก่นนิดนึง เหลือ2เหล็กค่ะ อยู่ที่มือวาง PK8 ครูยุทธชุมพรค่ะ
อืม
วางใหม่ค่ะ นี่ค่ะ หลุดขึ้นข้างบน ช่างนิรันดร์นั้นเพิ่งเล่นมาแค่2เหล็กนะคะ มือวางเหล็กหนึ่ง มือตีเหล็กหนึ่งยังเหลืออยู่4เหล็ก ตอนนี้ PK8 จะวางเหล็กสุดท้ายนะคะ แต้มในสนามนั้นเป็นของช่างนิรันดร์อยู่1แต้ม วางไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ หลุดขึ้นบนค่ะ ไม่มีลูกบังหน้าเลยค่ะ ช่างนิรันดร์ มี1เหล็กแล้ว คอนโดเข้าวง น่าจะตีรับ2ก่อนหรือเปล่า จึ๊บ ดูอย่างนี้ไม่แน่ใจว่าได้กี่แต้มแล้วแต่1แต้มแล้วแน่นอนค่ะ
คนครูมวยจะตัดบน ตัด ชนะทีนึงแล้ว
ก็ มือวางนะคะ ได้ค่ะ2แต้มก่อนนะคะตอนนี้ วางเหล็กที่3ของก๊อตค่ะ เนี่ยค่ะได้ค่ะ3แต้มก่อน เหลือที่คอนโด1เหล็กนะคะ จะวางทำแต้มเพิ่มค่ะ ได้นะคะ
สี่ ไม้เยอะ
คอนเฟิร์ม4แต้มค่ะ เที่ยวนี้ช่างนิรันดร์ก็ตามไป6-1อุปทานโทษค่ะนำค่ะนำ6-1ค่ะ ขึ้นเหล็กแรกมาแล้ว สวยค่ะก๊อต
เดี๋ยวให้น้องเขาเล่นก่อน
วางขึ้นมานี่ ไกลแก่นก็เรียกมือตีเลยค่ะ จะมีเงา สนามข้างๆ ผิดลายนิดนึง ครูเกม ตีใหม่ค่ะ จึ๊บโดนค่ะ PK8 ยังเล่นต่อแสดงว่าโดนแล้วไม่เปลี่ยนนะคะ กูยุทธชุมพรวางก่อนค่ะ ภาพกว้างๆค่ะท่านผู้ชม จึ๊บ มองไม่เห็นแก่นเลยค่ะ เปลี่ยนนะคะคอนโดจะตีโอ้โหวางขึ้นมาอยู่บนแก่นเลยค่ะใกล้แก่นเลย คอนโดจะตีนะคะเหล็กแรกของเที่ยวนี้ค่ะ โดนค่ะ แต่น่าจะไม่ตาย เช็คดูก่อนนะคะ ยังไม่เปลี่ยนค่ะ ได้ลูกของ PK8 อยู่ ก็อตภูเก็ตนะคะ วางใหม่ค่ะ สวยค่ะ วางไว้หน้าแก่น เรียกมือตีอีกแล้ว
นะในนั่นแหละ ของป้าน้อยนั่นปะ เก้าอี้อ่ะ อืม นั่นแหละมี
ดูลายก่อนนะคะ
หมด
จะอ่านวางหรืออ่านตี confirm อ่านตีค่ะ
ป้าน้อยก็คิดว่ามีเหลือ
เหล็กสุดท้ายของเที่ยวนี้นะคะ
มาบอกไม่พอ
ของครูเกม จึ๊บ โดนแล้วก็ได้ลูกตั้งค่ะ คอนโดอ่านตีเปลี่ยนนะคะ แก่นออกไหมคะ โอเค แก่นออกค่ะ เล่นใหม่ค่ะ ก็ภูเก็ตวางขึ้นไป ลูกแรก
การรับต่อยลัง เอ็นไม่ต้องแก่ก็
เปลี่ยนค่ะครูยุทธ คอนโดก็จะตีก่อนนะคะ โดนค่ะ PK8 ครูยุทธวางเหล็กที่2ค่ะ เปลี่ยนค่ะ เรียกมือตีอีกแล้ว ตั้งค่ะคอนโด ลูกนี้ รับ2แต้มในสนามไปนะคะ ครูเกมตีก่อนค่ะ จะเล่นลูกแรกของเที่ยวนี้นะคะครูเกม มือตี PK8 จึ๊บ ตั้งเหมือนกันค่ะ ได้ลูกตั้งค่ะ คอนโดบอกไม่ตีแล้ววางก่อน สวยค่ะก๊อต ลูกขึ้นมานิ่มๆ วางให้ครูเกมตีก่อนค่ะ เหล็กที่2ตั้งเป็น2ค่ะ PK8 ลูกตั้งนั้นไปอยู่ใกล้กัน ยังไม่เตะวางใหม่ ดูลูกวางค่ะเอานี่ไงโยนเหมือนง่ายๆเลยค่ะก๊อตภูเก็ต ลูก drop ขึ้นมาแล้วไม่เดินนะคะอยู่ข้างแก่น เรียกมือตีนะคะครูเกมนั้นตีตั้งไว้2เหล็กแล้วนะคะ จะตีเหล็กที่3ค่ะ โดนค่ะลูกนี้ คอนโดนะคะ เหล็กสุดท้ายของช่างนิรันดร์ อ่านอย่างไรคะอ่านตีนะคะดูท่าทาง ตีคู่ค่ะ ลูกคู่นั่นนะ จึ๊บ โดนลูกเดียว แต่อยู่เลยค่ะอยู่กับที่ได้ลูกตั้งค่ะ ครูยุทธนั้นเหลือ1เหล็กนะคะ PK8 เหลือเหล็กสุดท้ายค่ะ ตอนนี้ช่างนิรันดร์เล่นหมดเหล็กแล้ว ได้แต้มในสนาม1แต้ม ครูยุทธอ่านตีเปลี่ยนค่ะ จึ๊บ ออกหมดค่ะเหลือลูกครูยุทธลูกเดียว เป็นลูกครูยุทธได้แต้ม1แต้มนะคะ PK8 ค่ะตามขึ้นมาค่ะ2-8ค่ะ สำหรับเกมนี้เล่น11แต้มนะคะตัดเข้า4ทีมสุดท้ายดิวิชั่น1ค่ะ ซึ่งมีทีมเข้าร่วมแข่งขันก็140กว่าทีมค่ะท่านผู้ชม วางเหล็กแรกมาแล้วสวยค่ะ ตอนนี้ก็ ตี 3ของวันใหม่นะคะวันที่8พฤศจิกายน2563ค่ะ ทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็อต วางเพื่อเปลี่ยนนะคะ ดูสิ ยังมาพิงได้แต้มค่ะ อ่านวางใหม่นะคะ PK8 ยังไม่ตีค่ะ นี่แน่ดู <laughs> วางขึ้นมาอยู่กับที่เลย อยู่ติดแก่นเลยค่ะ คอนโดตีค่ะ จึ๊บ ดูดิ ตีแล้วก็ฉกแก่นขึ้นไปด้วยตอนนี้ น่าจะได้2แต้มนะคะ PK8 ต้องวางค่ะ ครูยุทธจะวางเหล็กที่3นะคะ หลุดค่ะหลุดขึ้นมาข้างบน PK8 เหลือเหล็กอยู่3เหล็กอยู่ที่ มือตีนะคะ ครูเกม ตีเลยค่ะ โอ้ย ดูเหมือน จะ ยังไม่เปลี่ยนนะคะ น่าจะได้ลูกตั้งของคอนโด ตีมายัง ไม่ไปค่ะยังได้แต้มของช่างนิรันดร์อยู่ ตีแก่นค่ะท่านผู้ชม แต่แก่นนั้นขึ้นไม่ออกค่ะ นี่ขึ้นมาอยู่หัวสนาม ครูเกมเหลือ1เหล็กในมือนะคะ ตอนนี้ก๊อตภูเก็ต จะเล่นเหล็กที่2ค่ะ ไม่ถึงค่ะ ลูกไกลค่ะ อยู่เกือบสุดสนามค่ะ ด้านบน วางเหล็กที่3ค่ะ เปลี่ยนค่ะมาอยู่ หน้าแก่นเลยค่ะ ครูเกมเหลือเหล็กสุดท้ายนะคะ ช่างนิรันดร์นั่นเหลือที่คอนโด2เหล็กค่ะ จึ๊บเอาตีโดนแก่นค่ะเสีย2ค่ะตอนนี้ PK8 เสีย2แต้มนะคะแก่นออก ช่างนิรันดร์เหลือ2เหล็กที่คอนโดค่ะ ตอนนี้ช่างนิรันดร์ ก๊อตภูเก็ตวางขึ้นมาค่ะโอ้โหเข้าแก่นอีกแล้วค่ะน้อง วางก็เรียกมือตีเลยค่ะ ตอนนี้แต้มเป็น8-2นะคะช่างนิรันดร์นำ โดนสะกิดไม่ไปค่ะ ครูเกมตีซ้ำนะคะเหล็กที่2โดนค่ะแต่ยังไม่ตายค่ะ รู้สึกว่าแก่นจะออกไปด้านขวาค่ะด้านที่ ใช้เท้า เช็คอยู่นั่นนะคะ มือวางนะคะ ครูยุติกันค่ะท่านผู้ชม เหล็กแรกยังไม่โดนค่ะ เอาตีกันค่ะเหล็กที่สองค่ะ โหยรัวๆเลยค่ะนี่เหล็กที่สามค่ะ มีเกือบโดนค่ะยังไม่โดนค่ะ เหลือเหล็กสุดท้ายนะคะ เอาครูเกมบอกยอมค่ะเกมค่ะ ค่ะช่างนิรันดร์ก็ชนะไปนะคะได้แต้ม 11-2 ค่ะ เข้ารอบ 4 ทีมไปก่อนนะคะส่วนทีม PK8 ก็ลงไปตัดนรกค่ะ ค่ะขอบคุณผู้แข่งขันนะคะทุกท่านแล้วก็ขอบคุณผู้จัดการแข่งขันแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ